ยับเข้าหากันอีกจังหน่อยดู ยับเข้าอีก โอ้ยมันบ่เห็นแหมบักเอกยับเอาขาเกยๆมาพี่บักเอกน่ะ เออนั่นเออ
เอา
เอาบาดนี้เอาเลยดิบาดนี้ เนาะ
เอาท่านตัวครับบาดนี้แล้วเราได้บาดนี้
หวัดดีตีพี่บอกสัมพังผลซ่าจังหน่อย
สวัสดีครับ
หวัดดี
สับเปลือเอก
สับเปลือเอก
อ่า
ให้ว่าสองคนนี่ ฝันไปแนวทางเดียวกันเลยสัมผัสพร้อมกันเลย
หมายเอกเริ่มก่อน
อันนี้โอ้ได้ยินเขาเล่าคร่าวๆแล้วเหรอบอสับเปลือเอกก็เล่าคร่าวๆสู่ฟังคร่าวๆแล้วบอโอ้
เออ ตัวเลขไปในแนวเดียวกันฝันคล้ายๆกันนะก็เลยจับมาให้ฝันพร้อมกันเลย
ครับ
ที่แรกนี่ที่เริ่มจากฝันของตีผีบอกต้องกัน
ไม่ ครับจากนั้นก็ยังค่อยสิเป็นสับเปลือเอก
สับเปลือเอก เขาจะได้เปรียบเทียบกันว่าฝันนี่มันใกล้เคียงกันจังได
ครับ
เอาตีผีบอกเว้าก่อน
ผมฝันว่า ผมไป อาบน้ำ เขาว่ามึงลักอาบน้ำเขาฝันกูบอกว่าสั้นเขาว่านะ
มึงลักอาบน้ำเข้าฝัน
เออ
กูบ่
ครับ
ลักอาบน้ำเข้าฝันแนวไหนเนาะบัด
ไว้อาบน้ำเขาฝันบอกว่าสั้นมึงลักอ่ะ
โอ้ลอยอาบน้ำเข้าฝัน
ครับ
เอาเทลงมาฝนก็ได้โอ้
ครับ แล้ววันนี้ผมก็ฝันอีก ก่อนเด็กๆฝันอีกเที่ยหนึ่ง
อ่า
ฝันว่า ประตูนี้โกหรือยังนี่เหรอใส่ผมไป อยากกินตำบักหุ่งใส่ผมไปเอาบักหุ่ง
อืม
ผมไปขึ้นบักหุ่งมาให้บ่ทันใจเพิ่นเอาเลยไม้มาต่อยหำผม
อืม
เลยเอาไม้มาแง่หำ
แง่หำ
ครับ
อ้าวแล้วมันเป็นเลขจังไหนวะ บัดเนาะ
บักหุ่ง บักหุ่ง
บักฮวงฮวงหยัง
ครับ
ฮวงเป็นหาบ่
บักหุ่ง มะละกอ
ฮวงเป็นจังไหน
บักหุ่งมาบักหุ่ง
สิตีเป็นหยังบักฮวงนะ
ตีเลขแหมตีเป็นตัวไหน
ผมก็ตีผมใส่หาแล้วตีบักหุ่งเป็นศูนย์
อย่าเบ้าให้บักนั่นน่ะอย่าเบ้าให้จับเลยเอกโอ้ยโอ้ยเนาะเขาฝันทั้งนั้นให้แล้วบัด
บ่หาย
ผมมันตีบักหุ่งเป็นศูนย์นะ ตีบักหุ่งเป็นศูนย์ แล้วก็ตีผมเป็นหานะ แล้วก็ไม่แง่ก็เป็นหนึ่งนะ
สรุปเรียกตัวใดบัด
ผมก็ตีให้หาหนึ่ง
51 ตัวเดียวเท่านั้นเม็ดเดียวเท่านั้น
ครับ หาหนึ่งเม็ดเดียวแล้วก็ให้เพิ่มเติมเป็น530
ก็แปลว่า2เม็ดสันว่างกัน
ครับ 035530ครับ
ไม่หยังเขาฝันความเดียวเขาเว่าความบ่คือให้บางนึงหั่น
ว่า
ฮะ
มีแห้งตาย
บ่
ครับผมแล้วครับ
เขียนเลขบัดนี้
นี่พี่บอกนี่ตีเป็น530กับ51
51ที่พี่บอกตีเป็น530บัดนี้ให้ไล่ของคลิปนี่นะ คือสับปะเลอเอก เบื้องตัวเลขเนี่ยมันสิใกล้เคียงกันบ่ เดี๋ยวแป๊บนึงเขียนตัวเลขกัน
อืม
โอ้ยมันจะได้ยินบ่กันฝนตกแห้งปาน ได้ยินบ่เอาให้ตีผีบอกโจ้
เอาโชว์เลยบ่
โจ้
เอาตีบอกโชว์ก่อน
ในขณะตีผีบอกโจ้เฮาสิสัมภาษณ์สัปเหร่อเอก
บาน
เอา
จังซี่ก็ได้
นี่
เอา นี่ครับ
มันค่อยบ่บัง
แมนคอยมาบังอ่ะ
อันทั้งนั้นสิให้เวิกๆกันอีกซะ เอา ตัวเลขตีผีบอก นะ นี่ละบัดนี้มาเบิ่งในส่วนของตัวเลขของสัปเหร่อเอกสัปเหร่อเอกนี่ฝันมาจังไหน
ฝันว่าไปเอาผี
ฮะ
เราเรียกมาแล้วนะ
ฝันว่าหยังก่อน
ผมเรียกมาแล้ว35
ฝันมาอีหยังก่อนว่าไว้ดู
ผมไปเรียกไม่ไปค้าห้างมาแล้วนะ เรียกผีราคาห้างผมมาบอก
ผีกระทะห้างมาบอกอีกแล้วงานนี่
แม่นครับ
<laughs> โอ้ยแล้วจังไหนสู้เว้ากันรู้เรื่องมานี่ฮะคือฟังยากแต่ว่า
ผมบอกมาแล้ว
ผีกระทะห้าง
เนี่ยครับ
ผีอ้าง
เนี่ย
อ้าว
ผมบอกมาแล้วแต่เมื่อคืนนี้
โอ้ผีกระทะห้างมาบอก
เนี่ยครับ
กระทะห้างทั้งไหนก็มีผีเนาะบัดเนาะ
ผม ป้าผมนั่งไปห้างปัด นั่งไปห้างออกตัวมาแดง ไปห้างป้าสอนที่ทำ
ฟังรู้เรื่องบ่เย็น
ไปทางวัดป่าสามัคคี
เอา
เดี๋ยวผมสิแปลเอา
เอาแปลนะมาโอ้ยจะมันฟังยาก เอา
มาห้างเรื่อยปลา
อ่า
มองห้องละผมไปเบิ้งนี่เรียกอยู่35
กระทะห้างอยู่ในป่า ผมก็เลยเข้าไปเบิ้ง
มัน
อีหยังงงงงงเนี่ยไม่หยัง
ฮะ
งงงเนี่ยเลข66บ่
บ่ มีเลขอยู่หั่นล่ะ
มันเรียกอยู่35คือเก่า
นี่เลขอยู่35คือเก่า
แม่นครับ
อยู่กระทะห้าง
แม่น
อีหยังงงงงนึงนี่ว่าอีหยัง
ผมให้อี35อีกตัวนึง
โอ้ให้35อีกตัวนึง
นี่ครับนี่ผมเลยให้อีก
บ่
นี่ผมเลยให้36
36นั่น
36 35
เนี่ยครับ
เอาเขียนเติมลงไปบัดนี้
ผมให้สองตัว
36กับ35
ครับ
เฮ้ย เอามาเข้ากันเห็นบ่หันมันแนวทางมันใกล้เคียงกันเห็นบ่
ผมให้ศูนย์
ฮะ
มันเป็นวงกลม
นั่นเห็นบ่หัน
นั่น
530นี่
เอามาเดี๋ยวมาเขียนเลขมาดิ
560
ซับเลยเอกให้36 35เห็นบ่เลขมันใกล้เคียงกันก็เลยเอามาสัมภาษณ์พร้อมกันเลยจังซี่นะ แต่ว่าเข้าใจแต่ว่าหมองงกๆแล้วนึงนี่ล่ะ
สับเปลือเคียงได้หรอ
หาละซับเปลือล่ะหอรอเลย หาละไม่เอกรถนานละ
เอา
35กับ36 อ้าว
โอ้ยเนาะ
แต่ว่าบัดนี้เนี่ย
ผมแถมให้ศูนย์
แถมพร้อม
บัดนี้นะ
แถมด้วย
เอา
มันเป็นจังซี่
ครับ
สัปเหร่อเอกบ่แม่นว่าสิมาออกกล้องง่ายๆที่คันบ่ได้เลขบ่มีมา คันบ่ได้ตัวเลขนี่สิบ่ขยับมาแล้วก็สิบ่มาเว้าขอสัมภาษณ์ก็บ่ให้สัมภาษณ์อย่าพับแหมให้มันเห็นสองคน
เอาถือคนละข้างถือคนละข้าง สั้นละบาทที่นี่
นี่แสดงว่าฝันดีค่ะ
อันนี้เอา
เอาลงต่ำกว่านี้ลงนิดนึง
เออ
นี่ประมาณนี้
เอา
อ้าว สัปเหร่อเอกนี่คันบ่ฝันเนี่ย สิบ่มาเลยคันสิบ่ได้ตัวเลขคันสิบ่มั่นใจสิบ่มาเลย เมื่อนี้มาถ่ายอยู่ตั้งแต่เที่ยงเหรอ
มาถ่ายอยู่หน้าบ้าน
แม่นพอดีไปตามไอ้ผู้แพ้กลางน้ำเสียอยู่มื้อนี้ก็ได้
<laughs> น้ำมาเห็นไป
น้ำหาบ่เห็นเลยจะเสียไปใช้เงินบาทนี่ บ่แม่นว่าเสียแต่ปูแพ้กลางน้ำเสียฮอดเมซี่ผีกระซิบ
เมซี่หูทิพย์กับเสียคือกัน
เมซี่ผีกระซิบเมซี่ถอดจิตก็เสียคือกัน
ครับ
เสียทั้งสองคน บาดนี้บัดกลับมาบ้านเห็นตั้งแต่
สับเปลือยเอก
สัปเหร่อเอกครับตีผีบอกมาถ่า
ครับ
แต่นี่
ไอ้ว่า คันว่าได้ฝันดีฝันเป็นแต่แม่น่ะมาขาแล้ว
มาถ่ารถมายืนถ่าอยู่นี่ล่ะลังมือมาแต่เช้าตั้งแต่ยังบ่แจ้งพุ่นน่ะ
ครับ
ใหญ่สัมภาษณ์ แต่ว่างวดนี้เลขงามอยู่เด้อ เนาะ
นารุ่นนี้เอ้ย
มัน เอา
ไม่ยังหรอไป
หลายแนวแต่เนาะ สัปเหร่อเอกมั่นใจปานใดงวดนี้
100%ครับ
ฮะ
100%
เบ้ยมั่นใจ
100% สับเปลือยเอก
สัปเหร่อเอกมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นร้อยถึงล้านว่านึง
เออ ร้อย
โอ้ร้อยนึงบอกโอ้ยบ้านมันล้าน
ครับ ส่วนตีผีบอกนี่
มั่นใจล้านไหนนี่พี่บอก
มั่นใจ 50%
อ้าว 50%
ดูสัปเหร่อเอกบ่ได้แล้วบัดนี้
ว่าอัน50นี่คือเป็นตัวใบเด้
โอ้
ใบว่าอย่าลืม50
โอ้
สับไปเลย
50กับเขาค่ายอยู่ดอกนี้เด้
แม่น เพราะตีผีบอกงวดพวกนึงนี่95กลายเป็น65ครับงวดก้อนนั้น52ออกเต็มๆเลย
530 มัน มันปีนบ่ได้36ก็เรื่องอย่าลืม39เด้อหั่น
ครับ36กับ39ก็อย่าลืมว่าตี บอแต่ว่าตัวที่สับเปลือเอกเห็นอยู่กระทะห้างที่ผีกระทะห้างเอามาไว้หัน35เด้
โอ
เออ้ แล้วตอนที่ยกกระทะขึ้นมาดังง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 งก็เลยให้หกมาเพิ่มอีกตัวนึง
บ่โอ้
เออ
ก็เลยเป็น 3536
ก็ได้ไปยินน้ำมันไปฝันน้ำเขาบ่เดี๋ยวนี้
แก้ว่าอยู่เมื่อกี้นี่แหม
บ่โอ้อัน66น่ะบ่โอ้โห
แมน นั่นละ
โอ้ยวันเขาไปได้ฝันน้ำเขาเนาะ
เอาก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะนะครับสำหรับแนวทางของตีพี่บอกก็ติดตามมาหลายงวดแล้วก็ถือว่าน่าลุ้นอยู่แต่ว่าสัปเหร่อเอกนี่งวดก่อนๆหน้านี่บ่ฮู้คือกันว่าเป็นจังได เพราะว่าห่างหายไปโดนแล้ว
ห่างหายไปโดนคันบ่มั่นใจคันบ่ได้ตัวเลขอีหลีสิบ่มาให้สัมภาษณ์
ครับ
ห่างหายไปโดนวันต่อไป งวดนี้นี่สิมั่นใจคักเติบอยู่ตัว จนกล้ามายืนท่าจนฮอดค่ำเอ้าจังไดก็คลิปนี้ก็สิสรุปกันทิมท้ายไปเลยสรุปเลย
ครับ ตีพี่บอกนะครับ530กับ 51ส่วนสัปเหร่อเอกนะครับ3536อย่าลืมจับใส่กันเด้อครับ
อืม อืม
563
อืม
นะถ้าจับ3ตัวนะ
อืม
563 536 สำหรับสัปเหร่อเอก
อื มอ่ะโอเคชัดเจนเนาะ
ครับผม
เอาบัดนี้ก็ซ้ำนี่ละเศร้าให้ได้แล้วซับเปลือยเองนะ
<laughs>